สวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำตัวสินค้านะครับ เป็นตู้ BV18 ไม้ particle นะครับผม พร้อมใช้พร้อมดอกนะครับผม มีสเปคคอนให้นะครับผม สเปคคอนด้านหลัง2ตัวนะครับ มีมุมให้นะครับผม มุม ครบทั้ง8ด้านนะครับผม มือจับนะครับผม มือจับทั้ง2ด้านนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตู้ BV18 ไม้ particle พร้อมใช้พร้อมดอกนะครับผม ขนาดกว้าง 54.5 นะครับผม ขนาดความสูง 70 นะครับผม ตู้ลึกนะครับผมขนาดลึก 80 นะครับผม ตู้นี้นะครับราคา 3,290 บาทนะครับผม